ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เป็นของ บทที่เราใช้ PWM นะครับ ในการควบคุมนะครับ ในการทำงาน ซึ่งณตอนนี้บทนี้นะครับ เราจะใช้ในการควบคุมความสว่างของหลอด LED นะครับผม โดยที่โจทย์ข้อนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผม อันแรกก็คือตัวจอ LCD มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ สงสัยมันใกล้จะพังแล้วนะฮะ อ่าซึ่งมันจะมี สอง ตัวนะครับ ก็คือ PWM value หนึ่ง กับ value สอง โดยที่ value หนึ่ง นะครับ เราจะคุมหลอดไฟดวงที่ หนึ่ง คือดวงนี้สว่างอยู่นะครับ ดวงที่ สอง คือดวงที่สองเนี่ยที่มันไม่ดับนะครับ ถามว่าโจทย์คืออะไร ในกรณีที่ในกรณีที่ ค่า pot นะครับ ค่า pot มันสูงที่มีค่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือนะครับ หลอดไฟดวงที่ หนึ่ง จะติดนะครับ แล้วก็ดวงที่ สอง จะดับโดยอัตโนมัตินะครับดูอย่างนี้นะครับผม โดยอัตโนมัติ ซึ่ง LCD บอกอะไร LCD จะบอกค่า pot ที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าเรามีการถ้าถ้าเรามีการหมุนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ค่า pot มันอยู่ที่ค่าสูงสุด ถ้าผมมีการหมุนนะครับ หมุนกลับมาปุ๊บสังเกตนะครับ LED สอง เริ่มติดปุ๊บคำถามเกิดว่า LED สอง เริ่มติดเกิดอะไรขึ้น มาดูนะครับ อ่าฮะ อ่า นะครับ pot หนึ่งหรือว่า LED หนึ่งนะครับผมอยู่ที่ เก้าร้อยหกอ่า ส่วน LED สอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ความหมายผมกำลังจะสื่ออะไร นะครับ ถ้า ค่า pot สูงขึ้นเรื่อยๆ LED หนึ่ง จะค่อยๆ สว่างขึ้นเรื่อยๆ ส่วน LED สอง จะค่อยๆ ดับขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ในทางกลับกัน ถ้าเมื่อไหร่ที่ค่า pot ต่ำลงเรื่อยๆ อ่า สังเกตนะครับ LED สอง จะขยับสูง อ่า สว่างขึ้น LED หนึ่ง จะค่อยๆ เบาลงเรื่อยๆ นะครับ อ่า เริ่มสว่างน้อยลงเรื่อยๆ อ่า เนี่ยครับ มาแล้ว อ่า นะครับ <coughs> นี่ค่าสูงสุดของ ของ pot นะครับ ก็คือของ pot ตัวนี้นะครับ โดยที่เราหมุนไปค่าต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม ตอนนี้ผมหมุนค่าต่ำสุดที่ สิบสาม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ความสว่างของ LED หนึ่ง เริ่มต่ำลงเรื่อยๆ ส่วนความสว่างของ LED สอง โอ้ สว่างมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ